เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ นับเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะคะ ที่ทางกองทัพธรรมได้มาร่วมสนับสนุนคปท.หรือเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยและศปปส ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันค่ะ ซึ่งการชุมนุมประท้วงในครั้งนี้นะคะ เพื่อปกป้องกระบวนการยุติธรรมในคดีของอดีตนายกรัฐมนตรี นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรค่ะซึ่งการชุมนุมในแต่ละครั้งกองทัพธรรมมีมาตรฐานในการดูแลสุขอนามัยที่พักที่อาศัยและสิ่งแวดล้อมอย่างไรไปติดตามกันค่ะ ใบฟ้านาวาบุญนิยมนะคะ
ค่ะ
อดีตนี่เป็นพยาบาลใช่ไหมคะ
อดีตเป็นอาจารย์พยาบาลค่ะ
แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ
เป็นอาจารย์พยาบาลค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คณะพยาบาลศาสตร์มหาลัยเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะค่ะชื่อ
แต่ก็นานมากแล้วนะคะ เพราะปีนี้เจ็ดสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นี่พอมีการชุมนุมอย่างนี้แล้วเห็นยังไงแล้วคิดยังไงนะคะถึงได้มาช่วยทำงานตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ก็ในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพธรรมใช่ไหมคะซึ่ง
อืม
เราก็เคยมีประวัติของการต่อสู้ในการกู้ชาติ ในการบริการพี่น้องประชาชนนะคะ เพราะว่ากองทัพธรรมเนี่ยหน้าที่หลักก็คือเป็นกองพลาพิการพลาธิการนะคะ เราก็จะบริการในเรื่องของอาหารนะคะ
ค่ะ
พี่น้องประชาชนให้ได้มีอาหารกินอย่างอุดมสมบูรณ์นะคะ
ค่ะเชิญค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ มาด้วยตัวและหัวใจก็พอนอกนั้น
ค่ะ
กองทัพธรรมรับใช้นะคะค่ะ
อืมค่ะ
ทีนี้เมื่อพี่น้องมากันเยอะก็จะเป็นปัญหาเรื่องขยะค่ะ เราก็ต้องบริหารจัดการเรื่องขยะนะคะ
อืม
ทั้งขยะแห้งขยะสดค่ะ ขยะที่จะสามารถเอาไปเขาเรียกอะไรรีไซเคิลนะคะ เช่นขวดน้ำเป็นต้นนะคะ ค่ะประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะแล้วค่ะ
เขาก็ให้เป็นความเรียบร้อยง่ายงามนะคะ
ค่ะ
เพราะพ่อครูสมณะโพธิรักษ์จะให้เราเป็นกองพลาธิการที่เรียบร้อยง่ายงาม อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนรับใช้ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามจัดหรือว่าทำความสะอาดจัดเก็บนะคะ
ค่ะ มาใกล้นิดนึง ค่ะ
แม้พี่น้องเราจะมาเยอะก็มีความแตกต่างหลากหลาย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ต่างร่วมด้วยช่วยกันนะคะซึ่งขณะนี้ทางอาจารย์หมอเขียว
อืม
แล้วก็ทางพี่น้องกองทัพธรรมโดยส่วนของแพทย์วิถีธรรมนะคะ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของกองทัพธรรมก็มากันเยอะค่ะนั้นเราก็พวกเรามาจากบ้านราชนะคะ
ค่ะ
ราชธานีอโศกมาเราก็จะมาเสริมมาเติม ใครถนัดตรงไหนก็ช่วยกันไป อย่างป้าใบฟ้านี่ถนัดในเรื่องของการทำห้าสอนิดนึงนะคะ
เออ
ก็พอถึงก็ต้องรีหาถุงขยะแล้วว่ามันจะจะจะมัดยังไงให้ดูสวยงามพี่น้องประชาชนสามารถทิ้งลงไปได้สะดวกสบายนะคะ เช่นปากก็ต้องม้วนให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะทิ้งได้ง่ายไม่ตกเลอะเทอะนะคะ หรือสถานที่แจกอาหารของพี่น้องประชาชนก็จะต้องเป็นความเรียบร้อยง่ายงามเพราะอาป้อยปลูกขวัญนี่ก็สร้างมาตรฐานไว้ค่อนข้างจะดีมากเลยนะคะอาต้อยยังไม่มาเราก็ช่วยกันสานต่อค่ะ
เออท่านนี้มีอะไรจะบอกแก่ผู้น้องประพี่น้องประชาชนที่รับชมรับฟังอยู่นี้
ค่ะใช่ค่ะ ตรงนี้ก็คือระบบสาธารณโภคีพี่น้องมาด้วยตัวและหัวใจนะคะ มาช่วยกันรักษาหรือ save กระบวนการยุติธรรมของชาติบ้านเมือง เพราะฉะนั้นเอาแต่ตัวและหัวใจค่ะ นอกนั้นกองทัพธรรมเราจะรับใช้ด้วยอาหารนะคะ แล้วก็สถานที่ที่จะอยู่อาศัย การทำความสะอาดทั่วไป การเก็บขยะทิ้งขยะอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเอาตัวและหัวใจมานะคะ มาร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ
save กระบวนการยุติธรรมของชาตินะคะ มวลมากเท่าไหร่ก็จะมีพลังในการที่จะทำให้ผู้ที่ทำไม่ถูกต้องนั้นได้ตระหนักว่าคนชั่วไม่ท้อ คนชั่วหากทำชั่วและแต่คนดีเราไม่ท้อแท้ค่ะ เราก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะ ก็ขอเชิญค่ะ พี่น้องท่านใดไม่ว่าจะอยู่หนไหนของประเทศนะคะ โดยเฉพาะในกรุงเทพและใกล้เคียง เชิญนะคะ มาร่วมด้วยช่วยกันที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ค่ะ เพิ่มมวลให้กับผู้ที่ทางกำลังทำผิดในบ้านในเมืองได้ตระหนักว่าประชาชนไม่ได้อยู่เฉย
ค่ะ
ประชาชนไม่ได้อยู่นิ่ง ประชาชนรู้ รู้ร้อน รู้หนาว รู้ชั่ว รู้ผิด รู้ถูกนะคะ คนดีไม่ท้อแท้ค่ะ
ค่ะดังนั้นก็ชัดเจนเลยนะคะคนดีไม่ท้อแท้ดังนั้นสุขอนามัยก็ต้องสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ
สำคัญมากค่ะเพราะว่าพี่น้องประชาชนมาด้วยตัวและหัวใจแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของปัจจัยสี่โดยเฉพาะอาหารนะคะ
อืม
น้ำดื่มก็ต้องสะอาดนะคะ ถูกสุขอนามัยนะคะ ให้มากที่สุดค่ะ
อืม
ค่ะ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ
โอเคก็เอ่อพื้นที่สิ่งแวดล้อมก็สะอาดด้วยนะคะ
สิ่งแวดล้อมก็จะสะอาดเราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ใครถนัดทางไหนก็ช่วยกันค่ะ
ค่ะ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 ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ เจริญธรรมค่ะ
ค่ะเจริญธรรมค่ะแม้จะเป็นช่วงเริ่มต้นของการชุมนุมประท้วงครั้งนี้ทางกองทัพธรรมเห็นว่าสุขอนามัยของผู้ที่เสียสละเข้ามาร่วมชุมนุมในแต่ละวันมีความสำคัญอย่างยิ่งท่านที่มีความสนใจในการสนับสนุนปกป้องกระบวนการยุติธรรมซึ่งเป็นเสาหลักของประเทศเข้ามาเป็นกำลังใจกันได้เลยนะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ท่านผู้คุณทองและผู้ที่อยู่ในเวทีแห่งนี้